คนบงลำหนออยู่จังซี่แหละมันยักอยู่แซ้มันอยู่ไปจังซี่นี่ลำหนอมีลายอ้ลำสีเขียวอันหน่อยพวกนี้มันลำหนอหมดเลยเด้เขาอยากขุดแบบยากขุดจี๊ดได้เขาก็ขุดโลดคันมีหนอนเอาคันบ่มีก็คือบุได้หน่อ,นอยๆมาตั้งแต่เสาปะนะอของอาได้ดิอยู่ห้อดวงอยู่แม่บุได้ได้ดวงน,อนอ้อยหน่อย <c oughs> สบายดีทุกคนขอตอนนีเขาสู้สองจอยเวลาก็ไปอีกเด้อมื่อนี้จอกับสิพ้าทุกคนแบบเมื่อเบิ่งบรรยากาศแบบมาหานอหอหานอใไม่คือก้าหานอใไม่ขมแล้นิ่ฝนกับปุตกหนอกกันยังบอกลายทุกคนแต่จังได้จอกับสิปหาคือเกาอันอาของจอยกับอันแหม่ก็เมื่อละเขาเมื่อแต่เสา,สาคุณจอยหากันลุกเพื่อนมาขาเจ้านอนนาไล้ขาเจ้าเมื่อแต่เสาเลยมาหาในป่าจอยกับสิมาซับขาเจ้าเบิ่งขาเจ้าได้ลายซ้ำได้เรื่อยังบ่ได้จะจกับสิมาหาคือการทุกคนแล้วไปเบิ่งกันเลยเด้อเวลากรไป และทุกคนตอนนี้จอยก็อยู่ห่วยในระหว่างทางมาเกบดอกอันนี้อยู่หวานทุกคนูนหวานทุกคนเว่ามันดอกออียงน้ะแบบนี้เหอนหมมีหลายอยู่หวานจอยอดอกเต๋นเลยตัวหอกตหนูกินเลยตัวหอกก็กินตัวหนูก็นนก,ก,กิน,น,กกนดอกอันนี้คนกินใดกันเฮาก็กินไดเอาไปกลับแจวเอาอันมันเป็นกีบเป็นกลีบแบบนี้แหละเอาไปกลับแจวแสีบได้พใดมากคันพใดมาก อันนี้อันดอกเตนนะทุกคนมีบานจอยมีลายบางต้นมันโคจรใหญ่ต้นมันใหญ่ใหญ่บางดอกก็ตกเต็มไปตามห่วยตามอยังพวกนี้มีชากับสิมหานอจอยกันมีแวกมีถงมาคือเก้านมีแวกมีถงแบบบางคนแบบเอา้าคือเอาเสียมมาขุดคือเอาอันแวกเมืแ่อบบขุดแบบนี้ มันก็เอาเสียมขุดกับนะวัไดนเนาะเพราะว่าเขาบูหูจด้วันออกวันไดนคันเขาหูวัวนั้นออกวันไดนเอาเสียมขุดกับทิ้งายอันนี้เขาบูหูเขาก็เลยต้องเอาแหวกขุดคุดไปถูไปเลยแล้วขุดที่จะขุด,ขดกันจวกก็เอาขันจวบก็บคือแล้วไปาทนจอยก็ยู่ในห่วยเลยทุกคนสิมหาน้องไม้เมื่อซับแหมกับอาน้องสาวของพองเลยรับแมมเมื่อเพิ่แล้วตอนจอยกับสิมาซับ ข้าเจ้าข้าเจ้าหาได้หลายจำได้ออยงดังไยังบ่ได้รับไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวจำฮัดปาล,ะละปาหน่อยจอยจังขายใหม่และทุกคนปลานนิกะมอสปลาหนอละลาวาดปลาหนอละจอยมาหอดอากับแม่กับสกิลเข่าแล้วจอยกับสิได้แล้วครัวไปคนเดียวนี่ให้ทุกคนเบิ่งว่าเป็นจังได๋หาหน่อยหวานจอยหนอเป็นจังได๋หนอคมเด้มันมันหนอคมอยู่บ้านจอยแบบนี้เลยปลาหนอนี ทุคนแบบไงลำหนออยู่จังสี่ละมันยักอยู่แซยมันอยู่ไปจังสี่นลำหนอมีลายลำสีเขียวอันหน่อยพวกนี้มันลำหนอหมดเลยดเดยเขาอยากขุดแบบยากขุดจีได้เขาก็ขุดโลดคันมีหนอนเอาคันวิ่ีก็คือบได้ <c oughs> นี่แม่เจอกับ آ, อาก็ล่พูดแล้วเขา,ก,า,ขากินกะเขากันดียวไปเบิกว่าเขาขกินกะเขาจังไดอยู่ในปา่ <c oughs> ากละเข้บาลางมือไปดิกิะเข้บาลางมือมน่ <c oughs> าสุกกละเข้บาลางมือ <c oughs> <c oughs> นี่กินข้าวกำลางมือแต่ชุดนี่นี่แม่จอยเสียแดงอันนี้เหมือนอาหนอสุดใจที่รักสักเบิ่งหนอสุดเบิ่งหน่อเขาได้หุ่นของแม่จอยหน่ออยๆมาตั้งแต่เสาปะนะนี่เบิ่งของอัน ของอาใหญดิวดวงดวงยืนแม่ผู้ใดแดวงน้อยห <c oughs> น่อย <c oughs> <c oughs> อันนี้ได้ทุกคนหนอที่เขามาหาหมุนี่เขาจะกินข่าวแบบนี่แหละมาหาหนอปกติคันมาหลายคนแบบนี้หลังจากซ่วยแล้วเที่ยงแล้วก,กินกเข่าแบบพักกินะข่าแล้วก็ตังหาหมอกินเข่าแบบ,บล้างมือล้างตีนเลย <c oughs> เอาหนามาพอแต่หนามพอกินก็พอแล้ะ <c ười> กินข้าวคือมล้างมือเด้กินข้าวอยู่ป่าบงมือผู้ใดอวย,ออยผู้แล้วตั้งแต่จับขี้ดินไปจังสิจับแบบดินจับหน่อไปจังสิว่าจะกินข้าวมากก็กินข้าว <c ười> แต่มันกระเสบอยู่ล่ะว, <c ười> ว่าจะมีพญางานต์มาล้างมือกับเพนซิมีผู้ใดว่าจะมีแบบ <c ười> เป็นพญายงยนตล้างมือยืนในกลางป่าอยู่กินกับป่ากับผู้กับภาพนี่ทุกคนมาล้างมือดอกแต่ก็ มั<ส>นถึงว่าเขาบปล้างมือว่ามือเขาเขาบสะอาดแต่ว่าก็เห็นมีผู้ใดว่าป่วยเนี่ยนะกินข้าไปล้างมือนี่ปลาหนอก็เป็นแบบนี้แหละปลาหนอขมลำหนอเลียนเจ้าเตยเดี๋ยวนี้วางว่ามักบันเลอะหรือบปลู่แล้วว่าเป็นบุมักแบบบุได้กินโดนหอเปล้วกินเยอะกินเยอะเห็นมาเนี่ยทุกคนแนวกินข้าว อันสีดำดำหัืนบางคนเฉินีควายแต่แต่วันบุ๊มบันมันเจียวเตยอันนั้นเจียวเตยอันเราเอาอันแก่นแก่นมักอื้ออัลแหละที่เขาจะมาตําแบบมาขวดตำเทศเตยเอ็นเจียวเตยแล้วก็มีสุภการนะเขาเป็นเหมือน เดี๋ยวจักหน่อยจะยังถ่ายใหเบื่องมือแล้วและทุกคนตอนนี้ก็หึเวลาหาหนอมกีกับวัชิหะกับว่าหานังเสาวเขานี่มุไปใส่เมื่อเข้าอ้ารบ้ไงนี่ถ้าคุดใส่ก็คุดจังสิทั้งตู้สวาทอาหมดแล้วนะทุกคนคุดจังสี่แหลาหนอนนี่ยหลมหนอแบบอันแลมอันสีเขียวพวกนี้ลํลหนอแบบนี้เ้ย กิ่งแล้วมาสันี่ทุกคนล้าหนอมันจะอยู่แบบนอ้ต่ำเสี่ยวจะขุดแาบอันหนอมันจะไปแบบนี้เด้อันนี้ล้านีอยู่นี่แล้วมันก็เมือเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวอะ่เี้ยครไปเป็นแถวแบบนี้เัาก็ขุดมาตามเรียบเป็นกุดกกหนีไปฮะกกหนีกกนันนาฮะกกหนีแบบนี้บางทีนี่มันก็ออกเขาก็ได้คันมันบ่กอกแถวก็คือบ่ได้เลยเดี๋ยวมันเป็นหน่อขมมันออกตามหากไม่หากมันจะเป็นจังสีอันนี้หากมันตายแล้วอันนี้ อย่าใจสิลองขุดตีบงว่าสีหูอันนี้ยูทูบเขาบุกค่อยเท่าบน, <c oughs> นี้อือแบบนี้เลยทุกคนแบบหาหน่อจตกสีได้คั้นมันออกก,ระ,ออก,กระไดขั้นบอกระกระไดวันนี่มันก็คือเคยอชิบออกแล้วล่ะไปหาวอนใหม่ไปเรื่อยๆจังสีขุดเป็นอย่างนี้นด้วยมัน,น เลียนแทวพุดเบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวเห็นใจสิถ่ายเบิ่งมือได้ทุกคนตอนนี้ยังหาอยู่และทุกคนใจคิดว่าสิบไททุกคนสิบเห็ดเราได้อนหนอเพราะว่าข่าอากับแหมจอดกับสิบเฮอนแล้วมันหาบัวไทยแล้วปันนี้จอยก็บคิดว่าสิบไห้ทุกคนสิบเห็นหนอบัว่ายหาไปหามันจอยก็เห็นแล้วดวงหนึ่งไหมนี่นี่จอดเบิ่งไว้หอนหนอเป็นยังไงมา กวาเส้นหนอนี่พรามันยังหายได้ทุกคนหาตังโดนกว่าสิได้อันนี้ก็คือฮอนหนอโขมที่จอมาหาทุกคนอื <happening. S 1> มนี่เป็นแล้วนี่เลยหนอเมืองจอยคุดกันได้ทุกคน <S <S เป็นจังไดหนอจ,จอย,อยาหามนี่ดวงแหลกแหกมานของจอยจอยหาก็มาถึงละดวงดวงบูเง้เยือดกดวงหน่อยนะแต่ก็งามดีนี่หนอเป็นจังสีเด้อนหนอคมบานจอย แต่ตอนนี้มันยังบกคขมเพราะว่ามันยังยังดูกลวงดินเดยกันมันออกจากดินมาโดนแล้วมันก็คขมมันแบบมันเป็นหอนมันเชี่ยวแล้วโคตรมขมในบางหอดหยามันออกลายจ้ก็นสมาถ่ายคนบึงเหมือว่าหนอมเป็นจังได้หย่อมออกลายออกลายซ้ำไดอันนี้ก็คือตอนนี้ยังบกออกลายเท่ตอนนี้มันหางก็เลิมออกจอกระต่หลวงดวงแรกแหกหมานนี่คุดฮะอือเดี๋ยวเราแท็ุดอันนี้ก่อนเด้อ ทุกคนอ่าของจอยก็บอกว่าให้มาถ่ายอันให้ของเราเนี่ยเรากัหากระจกดวงหนึ่งแล้วให้ทุกคนบึง่งให้หวังคนอยู่ไทยสไลด์บุคคอยเห็นดหนอนอย่าวนี้แบบจอยลงในเฟซบุ๊กกระายคนคอมเมนต์วันหนอนอย่างคือเป็นจังสันแล้วดูนี้วดูแหลงคือออกจันสินะ่นี่อันนี้ดิหนอนแบบนี้เลยหนอนคมนี่ลำํำมันก็สิแบบนี้มันยากออกใส่มันจะออกวันนี้บุงมบิลำดิออก็แต่ไร้ดวงแ,ลแหลกมาจอยมาถ่ายเ่าน อาของเจก็มามีเห็นอยู่เพงเดียวแหละเจ้าจังมาขุดนีิตร์มเหมนลาะทายทุกคนบ่นไนทุกคนเป็นจังไถ่เนาะนี่มันเขาขุดเป็นเสี้ยวมันไปเป็นแถวเลยมาลำนอนไปเป็นแถวเป็นแถวยกกันเด้อน้องเยอะส์เออมันไปทางไหนกันนี่ทุกคนมันออกเป็นแถวนี่ไปเป็นแถวไอ้พุ่นแต่ว่าอันนี้มันอยู่นี่ อันนี้เด้อหนอแบบอยู่บ้านจอยเป็นจังสี่แล้วทุกคนหนอขมหลักกินกระละห่าจ,จังสี่แล้วทุกคนคุดเยอะอ่ะแล้วสถ่ายบุญขุดเยอะเ <c oughs> นี่ยทุกคนขุดอาจัังสี่ได้เขาคุดหนออยู่บ้านจอยขุดหนอขมขุดแก่ <c oughs> เราแก่ยังได้กินหลายเดี๋ยวจสิลองไอเราคุดอยู่ลุมกันทุกคนไป้คุดต่อวันจอยคุดเมื่อกี้คือว่าสิยังมีอีกหูอันนี้ก็บม็อกคุดอันเออโบแกนม็อกการเบิดกันที่อาอ้ขอกจอยเื่นด้นี่ครัวแตกแหงวังบอนมันจะแขงหนอเด้ะวังบอนหน่อมันอยากออกมันก็คันร่วงเยอะมันก็แตกแหงการชิคุดต่อวันจอยคุดยู่งหลุมทุกคน ขุดต่อมาทั้งนี้กัน,นเผื่อออกอีกอันนี้คือขวดเพรามว่มาเขาคุดแังสีทุกคนคูดเยอะมากก็ขุดคูดเยอะมากก็ขุดขุดคุดเล็กพุดหน่อยเฮึงมากเหมือนกันขวยก็ไหลขึ้นไหลขึ้นเรื่อยๆมันก็คือวา่าม่นจะคิดขวดแบบนี้คุดทั้ทงจี้ใมาหมดก่อนนั่นจะเอาได้อยู่แต่เราไม่มีใจไปไตยุ่ย มันยังดีแมนหอน,ลน,อนเลยนะทะเลสุกหยเายกวาดซีควยจังสีบางทีนี่กระจวบหน่อเลยบางทีก็ะจวบเขี่ยวเลยตัดหอนมันสั่มกวาดซีจวบหนอบ่อประมานเรี้องหงายเหนื่อยเลย ไปเด็กกินบ่ได้กดกินม้นนี่สิโอเป็นจังสี่วะคือจุกจวบละ,ละทุกคนไม่เห็นเลยและจังท้ายมือมันไม่เห็น แล้วทุกคนมานีนประจวบอีกแล้วนี่จอยควานี่ว่าไงอันนี้มันก็แมนหอนแล้วนี่เช็นมันแมนหอนอันนี้สักนะจนหอนมันจะกําลังสิเขี่ยแล้วนี่วันนี้งามว่ดดวงนี้ขุดเป็นขุดเป็นเรียบหนี้ปแบบนี้แหลแบบไก่วะขุดเป็นเรียบวันจัวไปจะจววันปจั่วกลับไปจัว่วนี่อันนี้งามเนาะอันนี้เป็นตะวันดีวะนี่อันนี้กกมันก็อยู่นี่เนาะมันก็อยู่นี่ นี่ไปแล้วดวงหนึ่งอีกเป็นดวงที่สองของใจอใยดอืมเจอโถงเราก็หาไปเรื่อยจวบก็เอาไปจวบกันแล้วไปหากันไปทางดหานหันนี้หากนไปทางด้านนอกหากหนอนเผื่อไอ้หาก,หนหากันไปเอาก็จะนำหาก,นหากันอีกเผื่อจวบอีกอานนี้ตัว วันได้เขายัางบุกคุดเหมือนกันมักออกอันนี้วันได้เขาคุดแล้วก็กออกดิอันนี้หากมันโอ้ย,ยอบุได้หุบบุไดหุบอย่นสิ อันนี้กันทุกวันกกใหม่ผัวมีผู้ยวันนี้ผมมีกุดไปเรือกับขันจวบกะที่วัดใดขันจวบกะถือว่าบ่ได้อันนี้หากมันจบแต่หักมาจบบนอขุดนำหากมัน โอ้ยในวันนี้นะคือวันเป็นหอยเกา่าๆคือออกเยทุกคนบางวันนีมีตัวมีแหงเลยออกขุ่นหลังขุดบ้างกับหน่อเสอยออกในวันยังส่งมันหอยเก่าๆนี่จบดต่หากมีจวบหนอ่อยสนอยากให้มันจวบไปทุกคนเห็นเด้เนาะ chẳng đẩy ôi mệt rồi là thấy thuộc còn ta cầm bên thằng bên chưa thì kim ít đi ừ. để thì được บางครั้งเราเาห็นว่าได้เาถ่ายอามดแบบนี้มันก็คือแบบในลายที่จริงแล้วมันก <c oughs> ว่าสีได้ดวงหนึ่งว่ามันยังง่ายเลยเดอ้อเราหาไปจังสีเราถ่ายอีกและบอนนี้มันคือจะออกทุกคนเห็นหักมันมาอันนี้หักสีเขียวเมื่ออันนี้จอยสลองขุดบึงอยากให้แบบขุดและเห็นเลยให้ทุกคนบองว่าเป็นยังไงไออกออกหูและลองขุดดก่อน อืทุกคนนี่มีแถนี่นี่คือตอนจุบออกนี่ออกแ่นี่เป็นดวงแหลกเลยที่จอยขุดเราเห็นให้ทุกคนบนนี่วันนี้เมียนอ้อยแต่นี่นี่อ๋ออ้อยแต่ให้ทุกคนเห็นแบบจอยขุดแบบนี้แหละจอยว่าจนกลเป็นดวงหนึ่งจะาติดต่อไปหากมันยังมาทั้งเดือนดิบวงส่งวันใดนมันสิออกมันหักเป็นดินแบบคือว่าซุ่มๆนะทุกคน แต่ปลออ,อ,ออกเลยคือบลออกเลยอันนี้ด้ดวงหนึ่งก็นี่เอ็ดนี่นี่ออกตามหากมันเป็นจังสี่นี่หากมันก็อยู่นี่เลยหนี่ออกใได้ดวงหนึ่งแล้ววันนี้นามเลยทุกคนถ้าสิทธิท่านอ็กซฟุตไปอีกว่าตัวอีกบอกหากาเมื่อนอนี่กับนี่หากมันมาทางนี้นำหากมันเด้ นี่หักมันอยู่นี่วันนี้ก็ันออกเป็นเรื่อยๆวันออกออกวันออกกับออกนั่นนี่แหละทุกคนวันจะมันออกก็ได้วันจะวอกก็คือบ่ได้ แถวนี้มันคือจอกดวงเดียวนย่ละทุกคนมั <c oughs> จนจะมยังเห็นอีกเนี่ยลออไปบึงแล้วดีนะเมือวันใดมีหากมันจังมีมากออกเนี่ยนี่อันนี้ก็หักเขียวนี่ออไปไปแหมเจะากอดไปเฮือนแล้วทุกคนเขาเขาเมื่อแยแล้วบ่ได้แล้วมาหาแต่เสามันได้น้อยเดียววพอกินสัาวัพอกินมันลายคนนี่ก็หักมาหนึ่งเีย โวันนี้ทุกคนเดี๋ยวไหวเดี๋ยวจอยเห็นจอยถ่ายเบิอีกทุกคนกันเพื่อนกับเสด็จพ่อแล้วล่ะและทุกคนตอนนี้กับยาละละ่ะมันบัได้จอยมาหน้าเดียวข้าเจ้าจับแล้วเพราะเขามาจากเสาดิเขากันยังบัได้จอยก็หามาจอดกวบนได้จอยใช่องสามอนันเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งของเขาได้ซำได้หุเบิง <c oughs> บ่งตเบิร์ของเขาได้ซำได้แล้วจอยก็เสด็จไปคลิปทุกคน อันนี้คือของอาหูลาวใหญอยู่เดี่ยนี้เบิ่งของแม่ <c oughs> <c oughs> เรือดแต่ทกแต่ละคนท่งความเยอะนิดหน่อยแต่น,น,นเดียวไงยู <c oughs> ย่กกินพอก,กินเดีย๋ยว <c oughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปตอนนี้จ่ายสิได้ขอจบสำหรับทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันลวก็ไปบ๊ายบาย